สบายดีตอนเช้าพี่น้องสบายดีทุกคนในมื้ออากาศเย็นๆพี่น้องมื้อนี้พบพ้อกันในมื้อบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องแล้วก็มีฝนตกรินพร้อมมื้อนี้มีครบเบิดทุกแนว <laughs> มื้อนี้ก็มารับอันเครื่องเฮ็ดบุญพี่น้องลุงๆเพิ่นฝากของมาจากอันน่ะอำเภออันสนุมานพี่น้องอยู่ด้านทางหลังเรานี่แหละเพิ่นฝากเป็นอันเทียนพรรษาเอามาเฮ็ดบุญอยู่วัดเนาะวัดบ้านเราตอนนี้เราก็มารับเอาพี่น้องแต่ว่าเราบ่ได้ข้ามไปทางพุ่นดอกพี่น้องรับเอาอยู่พี่เพิ่นสิอันน่ะใส่เรือขับมาส่งอยู่พี่เนาะขับมาแต่พุ่นแหละพี่น้องตั้งแต่ด่านสนุมานพู้นฝนก็ตกแล้วเด้พี่น้องตกลิ้นแล้วทั้งครึ้มฟ้าครึ้มฝนเราก็บ่ได้ข้ามไปเฮารู้สึกว่าน้ำคลองอยู่นี่นะมันสิกว้างกว่าอันจุดที่เราข้ามอยู่เขมราฐเด้พี่น้องสังเกตเบิ่งไหมพี่น้องกว้างเป็นเวิงเป็นเวิงกว่าเนาะแล้วก็ไหลแรงพร้อม <laughs> ถ้าเบิ่งขี่เรือช่วงฤดูฝนคือจั่งซี้นะแนวแนมเบิ่งแล้วก็เป็นตาย้านอยู่พี่น้องแต่ว่าเราบ่ได้ข้ามไปดอกให้เพิ่นใส่เรือมาให้ให้เจ้าถิ่นเจ้าท่าเพิ่นผู้เพิ่นน่ะนะขับเรือเที่ยวประจำสิได้อันน่ะข้ามมาแต่ว่ามื้อนี้น่ะเป็นมื้อเพิ่นปิดด่านเพิ่นว่าเป็นมื้อวันจันทร์กับวันอังคารน่ะเพิ่นปิดด่านแต่ว่าเพิ่นก็สิเอาอันเครื่องมาส่งให้อยู่อันนี้เขาเจ้าก็มาแต่ซื้อเครื่องซื้อของคือกันเป็นคุเป็นกระถางอิหยังต่างๆเนาะที่ว่าเพิ่นซื้อมาฝนกำลังรินอยู่พี่น้องรอท่าเพิ่นมาซะก่อนก็เฮือนแล้วเราไม่น้อย <laughs> ได้กล้าขี่นำอยู่บ่ดิ <laughs> เอาไม่น้อยเนาะอ๋อใจเกินร้อยอีหลีของมาฮอดแล้วแต่เราอั่นบ่รู้บ่รู้จักเพิ่นผู้เขาเมือมันก็เมือแหละอือฮึ <laughs> ขนเทียนขึ้นมาแต่ต่างหากของตะแคงขึ้นขี่กันหน่อยก็ได้เอาลงเรียงกันโลดดิบ่ขี่กันก็ได้เรียงๆกันเอออย่ามันหักโอเคไปทุกคนบัดนี้เดินทางกลับบัดนี้ได้เทียนเมื่อเอาไปถวายวัดอยู่วัดบ้านเราแล้วก็วัดบ้านใกล้กันลุงๆเพิ่นบอกว่าให้ไปถวายเทียนพรรษาในช่วงอันเข้าพรรษานี่แหละพี่น้องไปเดินทางกลับพี่น้องเมื่อดำนาต่อบัดนี้ จุดที่เฮามานี่ก็คือบ้าน บ้านหยังบ้านเล่าขี้หูด หรือเล่ามักหูดนี่แหละพี่น้อง มันบางคนก็เอิ้นติดปากว่าเล่าขี้หูดบางคนก็เล่ามักหูด อยู่นี่นะทางลาดยางพี่น้องแต่ว่าไปฮอดทางเมื่อบ้านเฮาบัดนี้นะโอ้บ่อยากสิเว้าเทิงขี้ตม <laughs> ขี้ตมจนบ่ฮู้ว่าสิเมื่อรอดหรือบ่คือนั่นนี่แหละครึ้มมาอีกแล้วฝนก็ ขนาดมันบ่ตกมันยังอันไปสิบ่ได้แล้วหนทางน่ะคันมันตกมาอีกนี่บ่อยากสิเว้าเทิงบัดเมื่อจังเบิ่งนำกันพี่น้องว่ามันโหดส่ำใด อันนี้คือสภาพเส้นทางพี่น้องตั้งแต่บ้าน เฮา เมื่อฮอดบ้านอุดมไซ บ้านนาอุดมไซ น้ำท่วมพี่น้องเอ้ยท่วมหนทาง สภาพหนทางก็คือจังสิเห็นนี่แหละพี่น้อง ต้องเดินทางด้วยความระมัดระวังคันไหลลงตะคองก็เมื่อบ่ได้ เปื้อนแห้งอีหลี ต้องได้ไปนำห้อมตีนรถที่ว่า คันก่อนหรือว่าคันที่ว่าเขาเจ้าไปก่อนนะเหยียบไว้ ทั้งรถจักรทั้งรถกระบะไปยาก รถจักรกับเปรตเปรตปาดเจือกซ้ายเจือกขวา มาฮอดแล้วพี่น้องส่วนล่างรถเรียบร้อยไปเลย ได้มัดก้ามานำมัดหนึ่ง เก็บมันหนทาง
เอาเกิบตัวนี้ซะ ตัวนี้มันบ่ได้เปียก เอานี่ ใส่เกือบงาม
กล้าเขายังอันนี้คือหอมแท้ อืม
กะเขาเจ้าคืองามแท้
งามมันแล้วเขาจะเอา มันเหี่ยมทาง ได้กล้ามัดหนึ่ง เดี๋ยวสิ
ได้แนวเสยได้หน่อย
เดี๋ยวสิเอาปลาเพียลงไปเฮ็ดกินพี่น้อง ลาบปลาเพียลาบซอยกินมัน ได้ ปลาเพีย ปลาเครื่องนี่ยังบ่ตายแต่ว่า เฮาอยากปลาเพีย <laughs> แล้วปลาเพียปลาเครื่องน่ะโลละเท่าไหร่ร้อยร้อยเจ็ดสิบอันนี้โลร้อยแปดสิบ ไปทุกคนเดี๋ยวเฮ็ดกินอยู่นาทุกคนพอกันอยู่เที่ยงนาบัดนี้ตอนแรงก็ลกกาต่อบ่หรือดำนา แดดมาแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้นะแดดมาแล้วเฮาบ่คักว่าได้แดดนะขอเป็นฝนดีกว่า <laughs> แดดมันร้อน เมนูลาบปลาเพียพี่น้องมื้อนี้ กินข้าวเที่ยง โฮมแห้งไว้ก่อนมื้อแรกถอนแห้งไว้ เกียม <laughs> ลกกามื้อแรก หากินแนวแซ่บๆก่อนมันจะสิมีกำลัง ลาบปลาเพียเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเราสิลงมือนะ สำแหละแล้วก็สิลาบเฮ็ดลาบซอยกิน มันสูบแต่ยังนี่ ใช่คือบ่มีหยังสูบ
โอ้
พอใจ ได้ปลาเพียมาพี่น้อง กิโลสองขีด ราคาเกือบสองร้อยพู้นเดะตัวนี้
อืมสบายดีหลังกล้องพี่น้อง ตอนปลาหลาย
มาเฮ็ดลาบซอยกิน
ตอนปลาหลายราคามันถูกเนาะ
แม่นตอนเราซื้อตอนนั้นเราไปน่ะโลเท่าใดเราไปซื้อว่าหั้นคือว่าบ่ได้แพงส่ำนี้
โลละเจ็ดสิบบาทบ่หรือเท่าไหร่นี่แหละ
เนาะ
อืมเจ็ดสิบหรือหกสิบก็ลืมเลย
บ่นะ บ่ได้ฮอดพี่ซ้ำแต่อันนี้อะบอกได้เลยว่าแพงพอสมควรปลาเคิงนี่ยังลอยอยู่โลละร้อยเจ็ดสิบบาท
เออปลาเคิงปลาหยังพอแซ่บบ่พอ
อีพ่อว่าปลาเคิงแซ่บกว่า
อืมบ่เคยกิน เคยกินแต่อันหนึ่งนะแซ่บหนึ่งใส่ผักกะหล่ำ
ก็อีพ่อเลาเฮ็ดว่าหั้นเด้เลาว่า
เฮ็ดหยัง
เลาเฮ็ดแนวใดกินวะจักเลาเฮ็ดหยังดอกอืม
ปลาเคิงกับปลาอันขาวอันเดียวกันบ่พอ
ปลาเคิงแซ่บกว่า
อืมอยากกินแต่เนาะบ่เคยกินปลาเคิงก็
ปลาเคิงมันคือปลากดนี่แต่ว่ามันแดงขี้มันแดง
อืม
เฮ็ดไว้ในใดพี่น้องอันน่ะตอนนี้ก็บ่ายแล้วจ้ะ
บ่พอดีตอนเที่ยงประมาณยี่สิบนาทีนี่แหละอุ้ยมาอีกแล้วพี่น้องฝนนะคือมาอีกแล้ว
ว่าละ <laughs> กำลังแดด
สาธุให้ตกแฮงๆเด้อบ่มักตกลิ้น
<laughs> มักตกลิ้นบ่
อืมมันเปียกมันเปอะ
ทางเปื้อน เฮาน่ะขอแต่ครึ้มอย่างเดียวพอตอนนี้มีน้ำแล้ว
มันมันน่ะนะหน้าเรามันบ่ได้มีน้ำเดะคันมันบ่ตกแฮง
นาตะโคกตัวนี้น่ะบ่มีแต่ว่านาน้องน่ะพอได้ดำอยู่นาน้องแล้วพู้นแหละจั่งดำนาตัวนี้
อืม แม่นจักยามใดสิขึ้นมาแต่หนองได้
เออปีนี้น่ะราคาจ้างคนน่ะอยู่บ้านเราน่ะย้านบ่ไหวอยู่เด้อพี่น้อง <laughs>
<laughs> โหดเกิน
อัปเดตราคาวันละสองร้อยห้าสิบจ้างดำนาน่ะ
เนาะสองคนก็ห้าร้อยบ่สี่คนพัน
มัน
แปดคนละสองพันทั้ง
บ่อยากสิว่าแหละ
ทั้งแนวกินอีกเด้
ซาวคนห้าพันบาทพี่น้อง
ทั้งแนวกินอีกเด้ค่ะ
แนวกินอีกต่างหาก
บ่ได้รวมได้คันซาวคนนี่แนวกินน่ะบ่ต่ำกว่าสองพันซื้อ
ประมาณเกือบหมื่นมื้อเดียว
อืมเราเก่งเนาะซื้อข้าวกินแล้วเก่งวันนี้นะหว่านเอาต้นทุนมันสูง
เอ้อ ปีหน้าเฮ็ดนาหยอดปีหน้าแอ่วปู่เด้อเฮ็ดนาหยอดเอา
หยอดเอานำหั้นแหล้วบ่แอวเราก็อย่างไรหยอดเอานำ
มันต้นทุนสูงพี่น้องข้าวก็ยอมรับอยู่ว่าได้หลายหลายหลายกว่าอั่นจำนวนคนที่กินเนาะยังหลายอยู่ในเล้านะตอนนี้ก็แต่ก็ถ้าว่าเราสิเอาข้าวไปขายแหละสิได้ทุนคืนอยู่
แม่น อุ๊ย งาไม้หัก
อืมเว้านี่ก็บ่ได้ผีหลอก
แต่ยังน้อยนะส่ำนี้แล่นเตะเลิดเตะเลิดงามเนาะซี้นปลามันเหลือง
มันบ่ได้ทุนคืน บ่มีเลือด
คั้นใส่บักนาวบ่หรือว่าคั้นใส่มะแตงหรือเฮ็ดแนวใดแหมมาเป็นแม่ครัวพี่น้องส่องบ่เกาะใส่หัวปลาก่อนเขาเอิ้นว่าต้มส้มหัวปลาเนาะโอ้เหี่ยๆอืม วีไฟไปนำพี่น้องยันบ่ได้กินคันสิว่าหิวข้าวก็แม่น
กันเฮ็ดเวียกเพื่อคือสิกินสองโมงบ่ได้
กินสองโมงบ่ได้คันเฮ็ดเวียกต้องประมาณบ่ายโมงเขาว่าใช้พลังงานหลาย
ขันมักนาวบัดนี้
อืม
คันว่ามีดบ่เข้าซอยมือลองเบิ่ง
ไอ้เอามาอีก
<laughs> โอ้ยจังแม่นเพิ่นเนาะ <laughs> เพิ่นเห็นกล้องแล้วมันว่าจะเจ้าของกล้อง
เฮ็ดหยังกินนี่ฮะ
อ้าว
อยากเฮ็ดกินบ่
สบายดีทุกคน สบายดีพี่น้อง
จบคลิปแล้วก็สบายดีทุกคน
ว่าจะจบพี่ดอก
อ่ะขั้นบัดนี้
คั้นน้ำมันออก น้ำขาว
พี่น้องใส่ผักหอมไป
มันถึงเลย
นี่อ้อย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 
ใส่ขาผู้ไทยว้า
อันยังเด้
แล้วแม่สองเห็นไหม
ใส่อีกจักหน่อย
มันร้อนเด้หัวหมอนะมันบาง
เพื่อมันสุก พอโอเค
เย็นเนาะ
เอิ้นแม่น่ะเป็นอยู่
อันนี้อัดได้บ่
อันนี้คือแนวอัดหมอขนม
อันนี้ก็คือกันนั่นแหละ อันบ่พอดีกัน หมอพาหมออยู่บ้านพี่น้อง อันนี้มีแต่ขี้เถ้าวีไฟใส่มันหลาย
คันฮบออกมาหน้าเพิ่นยามมื้อแลงก็กินข้าวอยู่เรือน
แม่นจนบ่มีเครื่องปรุง
อ้าว
อันนี้เอาออกมาหน้าเบิดแล้วได้บัดนี้นะ
คนต้องมาที่เบิด
คนมาเบิดแล้ว คันบ่มีเครื่องปรุงอยู่เรือนก็ถือว่า หาขออยู่แถวเรือนก่อนแหละ หิวข้าวเด
เมื่อยอยู่บ่ลกกาดำนามื้อแลง
้
ยังบ่ทันเมื่อยปานใด
บ่แม่นมื้อแรกนะลกมาหลายงานแล้วเนาะ
บ่นาเราเอง
หน้าตัวเองมันเมื่อยอยู่กดดันเจ้าของนำ
คิดซะว่าเฮ็ดยามใดมันก็สิแล้วอยู่แล้วคิดซะว่าอีกจักเดือนสองเดือนก็แล้ว
บ่บ่เคยปลอบใจตัวเองว่ายามใดมันสิแล้วมีแต่คิดว่า
เว้าแล้วสองเดือน เมื่อยโลดคันสองเดือน
มันยังหลายเด้อ ลกไปนะคิดว่ามันยังหลาย
นี่ไร่ใหญ่ตัวนี้ก็ทันได้ดำ
ให้ได้ตัวน่ะแฮ่งหนัก
<laughs> บ่ได้มีน้ำซ้ำใกล้สิได้กินแล้วพี่น้องปรุงปรุงบัดนี้ปรุง
พอดีเนาะน้ำ
อืม
เบิ่งพี่น้องบรรยากาศแม่น้องออนกับพ่อน้องออนเฮ็ดแนวกิน ใส่ข้าวคั่วโอ้คือกับลาบเนาะ
มันหอมแฮงลูกอยากแล้วมันไหอยากกิน
ก็สิเอิ้นลาบซอยนะพี่น้อง บ่ได้พักให้หมุนก็เลยเอิ้นลาบซอยเนาะ
ซอยอย่างเดียว
แม่น พอบ่ใส่ก็ได้ ยังเผ็ด เผ็ดงอกแล้วร้าน
มาเด้อมาเด้อมานอนน้ำยาเด้อ
ผงนัวนิดนึง
มาเด้อ มา
โอ้ย
อันนี้ใส่บ่เออใส่น้ำกันเนาะ
ใช่แล้วเนาะ
อืมใส่รส
เออหาหายยังเหรอ
อ้าหญ้าเพิ่นโอ้
ให้อ่านดิอ่านดิ
เอา
อ่านอยู่ว่า
ร้านผู้เดียวอีกกันก็
เออซุปเยอะแล้วเนาะ
คุยเบิ่งการ์ตูนนะป้าครับ ปูเบิ่งการ์ตูนยังไงน่ะ
ที่เมืองวันนี้เพิ่นแซ่บไปจัก
บ่ต้องมายิ้มมึงอยากเบิ่งก็เบิ่งแล้วเอา
ให้แม่ครัวซิม
เบิ่งน้ำปู
ให้บ่ก็ยั่วร้านไว้ เพิ่นบ่มีหมู่เล่นอยู่นานก็เลยแอว
ง่ายฮะอ้ำจะเนาะ
พอดีบ่ โอเคแซ่บ
แม่อุก อาหารเที่ยงพี่น้องลาบซี้นลาบปลาแกงเห็ดตำมะฮุ่ง
เขาเด้อพี่น้อง
กินกับผักกินกับหมักแตงกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้อง มากินเด้อกิง อีแม่อีฮอ ร้านกับขี้ไห้ขี้แอบในจักหน่อยมื้อนี้
มุมเลย
เพิ่นบ่สบายมันได้ แม่อาบน้ำลายเป็นหวัด
มันเป็นวัดหว่ามันก็ช่างมาแรกมาอาบแล้ว
โอ้ ชิมเบิ่งลาบปลาก่อน
ทำไมคนอารมณ์บ่ดี
มายาหายอีกวะ มา มายาหาย
อืม
แซ่บบ่
มายาหายให้มา
แซ่บอยู่
มามามา
แต่ดอกเจ้า
อืมพ่อมันก็เห็น
อื ม อยู่หอกก็เห็น
หักมือหัวเอาเราไปเห็นไปเลย
อืมอีแม่เป็นตากล้องพี่น้อง อืมลูกก็จะน้ำลายแตกแม่เป็นตากล้อง
อืมระยะก็แกะปี
กินข้าวเด้อพี่น้อง
มากินข้าวเด้อพี่น้อง
กินข้าวเด้อบางได้ในลูกหายพี่น้องทายใหม่ลูกอารมณ์ดีแล้ว
ลูกก็กำลังเห็นก้อยลงจะตัก
อ้าว
ทำไปแล้วทำแล้ว เราก็นำเอามันหรอก
ไม่อยากให้พอมันตาคลิป
อืมเราอย่างดังบ่ ฮะ
ทำแล้วทำลงไปแล้วเอง
มันเนาะปาน
จะเอาเกลืออีแม่เนาะ
อืมตบมันตบหัวมัน
เกลืออีแม่เด้
เอาบริเหตุหน้าคุณไป
ประมาณเนาะ อ่ะพี่น้องกินข้าวแล้วลงมาให้มาหน้าพี่น้องลูกสาวก็นอนหลับเลย ตอนมื้อนี้มื้อนี้ลูกสาวแอบเป็นพิเศษลกกาเหมือนกันเด้อพี่น้อง
ยุง
สิมาเล่าอันเรื่องราคาค่าลกกาบ้านเฮา สู่พี่น้องฟัง ฟังแล้วนะขนหัวลุก บ่แม่นผีหลอกเลยพี่น้อง
อืมยุง
อืมบ่ได้ดอกกาขนาดนี้นะ เอองัวกินมันก็ยังเป็นหอยอยู่เนาะ
ตบสามเถื่อ
อยู่บ้านเฮานะค่าลกกานะขึ้นกว่าเก่าสามเท่าพี่น้องปีแล้วนี่มัดละพันกีบ ปีนี้มัดละสามพัน บางคนก็สองพันเนาะบางคนก็สามพันแต่ว่าสูงสุดตอนนี้นะสามพัน หากก็เริ่มต้นเลยนี่พี่น้อง แต่ค่าดำนานี่วันละสองร้อยห้าสิบสูงสุดแถวเขตเฮานะตอนนี้นะ ถือว่าแพงอีหลีพี่น้องปีนี้นะ
แฟนจะเอื้อมบ่ถึงค่ะ
แพงจนสิดำเอาเองปีนี้นะ ก็แม่นอยู่ว่าจ้างได้แต่ว่า มันบ่คุ้มค่า กับข้าว ที่ว่ากับผลที่ได้รับ <laughs> ซื้อข้าวกินไคกว่า อืมเฮ็ดนาจนเมื่อยไล่ไปไล่มาขาดทุน คันว่าค่าจ้างปานนั้น คันคันนาผู้ใดงามน่ะได้อยู่บ่จักเนาะ คันนาเขางาม
อืมหัวละ
อืม สุดยอดอีหลีเมียเราดุอีหลีพี่น้อง
มันจะบ่ได้เปิดได้บ่
ประตูมาเห็นเลย
ชมพอดีกัน ชมพอดีกันแล้ว
จูงขนาดผูกคอด้วยฮะขนาดผูก ขนาดผูกคอมันยังมาน้ำเสียเนาะ แต่ว่าจูงง่ายอยู่
มันชูออกมันชูอัดไว้เลย
ไปจัก <laughs> ไปจักยังเฮ็ดนาไปจักยังเลี้ยงงัว หลายอาชีพอันนี้พี่น้องเอ้ย เราจังมัดละกะเฮานะ เวลามีมีมัดกะแปลกมัดหนึ่งเนาะ ดำออกมาจะมันจะเป็นเขาอย่างเก็บไปหนทาง ถามว่าเป็นยังคือเก็บเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะมีค่าแล้วพี่น้อง มัดละ สามพัน กีบมัดหนึ่งนะกะ เพื่อนอันนี้เนี่ยทั้งเบิดนี่นะเดี๋ยวเฮาเมื่อก็เอาเงินน้ำเอื้อยตัวเฮามาลกกะ ฮะสิกินน้ำอยู่บ่ <laughs> ว่าหยอกพี่น้อง
นับมือดูจักมัดแล้ว
ปีนี้นะขึ้นราคากะเห็นกันเขาเจ้าเมื่อส่งเงินคนงานเขาเจ้าเขาเจ้าจ้างดำนาพี่น้องแก่เต็มรถมาพี่น้องอ่ะพี่น้องขึ้นแล้วบัดนี้ตอนนี้หาโมงกว่าๆแล้ว ขึ้นแล้วก็สิลงไปหน้าอีกไปเอาเครื่องอีก
เอาเครื่องหรือเอาลูก
ตัวนี้ เอาทางลูกพร้อมหาโมงสามสิบสามนาที หาโมงครึ่ง
ป้าตะเวนยังมาตกเลย
<laughs> มื้อนี้เห็นตะเวนเด้มันก็เลยอยากคือว่าบ่ในค่ำแต่ว่าปกติแล้วเฮาลกกามันสิบ่เห็นตะเวนมันครึ้ม
กำลังมีแดดเนาะ ถ้าก็เห็นแดดมื้อนี้เด้อ
มื้ออื่นน่ะขอแต่ครึ้มๆหน่อยจักหน่อยเด้ออย่าเอาแดดมาหลายเด้อ
แม่งแม่ง อื่นนี่ดำแล้วนะมื้ออื่น
มื้ออื่นดำนาพี่น้อง มื้ออื่นได้มาแต่เช้ากว่าเก่ามื้อนี้มาเช้าบ่ได้มันฝนตกลัด
ทางเปื่อนเนาะ
เปื้อน ปล่อยให้เอื้อยกับสแปรมา เลาะค่ำๆกะเป็นราคาตื่นมาบ่เห็นพอมัดแต่เฮ็ดอะไร
ยังบ่หลาย เออบ่อีหลีเด้
<laughs> นอนเผาเป็นหยัง
มันหลักเลยเด้ มัดกะ
บ่ธรรมดาเลยพี่น้องกะนี่เบิดนี่ถ้าเราประเมินราคานี่ ฮอดแต่พันเนาะ
อืมฮอดเลยอันประมาณร้อย
อืมบ่แม่นเบิดแต่ในนี่เด้เบิดทั้งนั้นนำ
นับใหม่อีกด้วย นับใหม่อีกด้วยนะหันนะสักแปดมัด
บ่นับแล้ว สิค่ำน้ำนับกะนี่แหละ ออกหน้าก่อน ไปเอาลูกสาวก่อน <laughs> ไปพี่น้อง อยู่คนละบ้าน เที่ยวเอาเที่ยวไปเที่ยวมาเอา ก็สิบ่เฮิงปานใดดอกประมาณเดือนหนึ่งก็ได้สิแล้ว <laughs> ก็บ่เฮิงบ่เบิดปี ตะกี้น่ะลิ้นม่วนเฉยบ่บ่ได้มีหยังเออ ปลาไปยืนน้ำปูก็เครียดลูกอะ
แม่มาแต่โลกะ เออ แม่มาแต่โลกะ
เก่ง เก่ง เก่งเบิ่งแน่หนานี่บูดอยู่บ่นี่หน้าบูดอยู่บ่ <laughs> ไปเมื่อไป ไปเมื่อไปมานอนไป โดดมา โดดโดดโดดมา เซ็ตเซ็ตเซ็ต อย่าลากรีด ฮอดเฮือนแล้วพี่น้องฮอดเฮือนแล้วฮอดบ้านแล้ว บ้านแล้ว